อีกเรื่องหนึ่งดีกว่านะคะ เป็นเรื่องที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ร่วมทำบุญกับ
เออ
เรากับอาจารย์แบงค์ด้วย
อ๋อกับทำกับพระพิฆเนศนะไม่อยากจะบอกว่าทำบุญกับผมนะอยากจะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ยกไปให้เป็นเกียรติของพระพิฆเนศทำบุญกับพระพิฆเนศร่วมบารมีกับพระพิฆเนศนะครับ
ให้ พระพิฆเนศนะคะ ค่ะ
นะก็เป็นองค์พระพิฆเนศปางอะไรนะศรีสุภัทริสิ
สตรี
นะฮะ สีธรรมดาก็ได้นะศรีสุภัทริสิฟินายักษ์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เป็นองค์พระพิฆเนศสีแดง8กรแล้วก็ทรงสิงโตด้วยนะครับ
นะคะ ก็
นะปางนี้ก็จริงๆร่วมเงินบุญมาเนี่ยมันเกือบครบแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ขาดในเรื่องของหลังคาที่จะกันแดดกันฝนกันลม
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้เราก็เอาวางเงินมัดจำไปแล้วในเรื่อง 60,000 บาทในเรื่องของการสร้างองค์พระอันนี้มวลสารก็ไปให้ช่างเท
ค่ะ นะคะ
มวลสารนี้มาจากอินเดีย11วัดจากอินเดียแท้ๆเลยนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นใบเสร็จนะที่วางเงินไปแล้ว
อันนี้เป็น
60,000 บาท
อันนี้แค่มัดจำค่ะ
จากทุนทั้งหมด 140,000 เกือบ 140,000นี่แหละองค์นี้สวยงามไหม
นะคะ สวยงามมาก
ใช่แล้วแต่องค์นี้คือเป็นองค์ที่มีอยู่แล้วแต่เราจะสั่งรอใหม่นะเป็นสีแดงทรงนุ่งขาวแล้วก็สิงโตสีขาว
เป็นองค์สีแดง ค่ะ
นะสวยมาก
อืม นะคะคือ
นะครับเป็นองค์ที่พลังรวมเทพพระนารายณ์พระแม่ลักษมีพระพรหมพระสรัสวตีพระแม่อุมาพระศิวะอยู่ในนี้หมดเลยพระขันธกุมารพระพิฆเนศพระแม่กายตีพระแม่ห้าหน้านะครับพระแม่มาริอมันอยู่ในนี้หมดแล้ว
ค่ะ
นะคือว่าไหว้องค์นี้องค์เดียวก็ถือว่า
รวมทุกเทพแล้ว
ได้ไหว้เทพทุกพระองค์เลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะประดิษฐานอยู่ณหน้าบ้านผมเองและตอนนี้
อืม
นะครับยังไม่มีหลังคานะแล้วก็ยังร่วมปัจจัยได้อยู่ซึ่งค่าปูพื้นค่าปูกระเบื้องค่าทำหลังคาเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วนะเกือบแสนไหม
ค่ะ อืม คือ
<laughs> เกือบแสนเกือบแสน
ตัว องค์พระพิฆเนศเนี่ยเริ่มสร้างไปแล้วนะคะ
ก็เสร็จกำลังสร้างแต่ยังไม่เสร็จใช้เวลาสร้างประมาณเดือนหนึ่งแต่คราวนี้เอาท่านมาตากแดดไว้ข้างนอกก็ไม่ได้ก็คงจะต้องมี
อืม ค่ะ ก็ต้องมีหลังคา
หลังคามีอะไรซึ่งจริงๆ
ก็ต้องมีที่ประดิษฐานให้ท่านอย่างสมเกียรติ
จริงๆอาจารย์แบงก์ก็ต้องออกเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าทำไว้ที่บ้านอาจารย์แบงก์เองอาจารย์มันก็ต้องออกเป็นส่วนใหญ่แต่ว่า
ค่ะ อืม
อยากจะให้คราวนี้พ่อพิฆเนศมาสื่อกับอาจารย์แบงค์ว่าเนี่ยไม่อยากจะให้เป็นเงินบุญของเราคนเดียวคือไม่อยากให้เราได้บุญคนเดียว
ค่ะ
นะ
อยากจะให้ร่วมกัน
ครับคืออยากจะให้มาร่วมกัน 500 บาท100 บาท 20 บาท50
อืม
บาท
คือแล้วแต่ทุนทรัพย์ของท่านนะคะ
ได้หมด 1,000 นะ ครับหรือใครจะเป็นเจ้าภาพเป็นประธานเสาเอกไปเลย
อืม
อะไร <laughs> อย่างเงี้ยนะ
<laughs>
ก็จริงๆอันนี้ถามถึงว่าประดิษฐานไว้ที่บ้านอาจารย์แบงค์ถาวรไหมก็ไม่ได้ถาวร
ค่ะ
นะก็คือชั่วคราวถ้าเกิดอย่างที่เคยบอกให้ฟังว่าในอนาคตจะสร้างวัดพระคเนศเนี่ยเป็นวัดแรกของประเทศไทยที่เป็นวัดที่ชื่อวัดพระศรีคเนศเลยยังไม่มีในประเทศไทยว่าชื่อวัดเนี่ย
ค่ะ
นะครับนะก็เป็นวัดของท่านเป็นโบสถ์ของท่านเลยเดี๋ยวคราวหลังจะเอาแบบวัดมาให้ดูว่าจะสร้างแบบไหนฮะจะสวยยิ่งใหญ่อลังการใช้เงินน่าจะเกือบ100
อืม อืม
ล้านได้ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตแต่เราขอพรกับพระคเนศไปแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
เราต้องเสร็จก่อนวัดพระพิฆเนศต้องเสร็จก่อนผมอายุ35ซึ่งอีก 6-7 ปีนะต้องเสร็จนะไม่รู้ถึงผมจะเป็นหนี้หลายสิบล้านแต่ผมก็ต้องยอมเป็นหนี้เอาจริงๆถึงจะไปกู้มาสร้างหรืออะไรยังไงก็เราก็ต้องยอมอันนี้บอกได้เลยว่ายอมเป็นหนี้เพราะพระพิฆเนศนะแต่ว่าอยากจะสร้างบารมีให้กับท่านนะให้คนไทยไหว้พระพิฆเนศหรือไหว้มหาเทพทุกองค์ในทางที่ถูกต้องไม่ใช่ไหว้เทพแล้วเป็นร่างทรง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะหลายคนไหว้เทพแล้วเป็นร่างทรงอันนี้อาจารย์น้องไม่เห็นด้วยนะไหว้เทพก็คือต้องยกย่องเทพว่าเหนือที่สุดเหนือกว่ามนุษย์มนุษย์ไม่
อืม ค่ะ
อยากอย่าดึงเทพลงมาเกือกกลัวกับมนุษย์ในร่างมนุษย์นี่ไม่ได้นะต้องยกเทพขึ้นมาเราไม่สามารถอาจเอื้อมอะไรเทพได้นะต้องให้เทพเป็นมหาเทพมันสูงสุดนะแล้วก็จะเผยแพร่ในเรื่องของการไหว้เทพพระเจ้าที่ถูกต้องนะตามแบบอินเดียแท้ๆที่เขา
ค่ะ ค่ะ
มนุษย์ก็คือมนุษย์เทพก็คือเทพอย่ามาปนกันอย่าบอกว่าไหว้เทพแล้วฉันเป็นเทพซะเองอันนี้ไม่ได้อันนี้ความเห็นผิดภาษาเทพก็ไม่ได้
อืม